ที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะคุณผู้ชม กับการต้อนรับสมาชิกใหม่เลียงผาตัวน้อยนะคะเขามีชื่อแล้วด้วย พ่อแม่เนี่ยเป็นผลไม้แต่ผสมกันออกมากลายเป็นเครื่องบินรบนะคุณผู้ชม
ครับ อืม
น้องเขาชื่อกริพเพนค่ะนี่เป็นความสำเร็จนะคะในการเพาะขยายพันธุ์เลียงผาสัตว์ป่าหายากที่มีสถานะใกล้สูญพันธุ์แล้วนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะโฉมหน้าของเจ้ากริพเพนนะคะเป็นลูกเลียงผาตัวน้อยนะคะออกมาอวดโฉมให้ได้ชมความน่ารักกันหลังจากที่คลอดมาเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมนะคะก็มีพ่อชื่อว่าองุ่นแม่ชื่อชมพู่นี่นะคะเป็นครอบครัวผลไม้นะคะซึ่งตอนนี้ทั้งแม่แล้วก็ลูกก็สุขภาพแข็งแรงดีเริ่มที่จะปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกับตามสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติได้แล้วนะคะถือว่าเป็นความสำเร็จของสวนสัตว์นครราชสีมาเลยนะคะในการอนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากเพราะว่าเลียงผาเนี่ยเป็นสัตว์ป่าสงวน1ใน 21 ชนิดของไทยรูปร่างหน้าตามันจะคล้ายๆกับแพะภูเขาเพราะมันชอบปีนเขานะขึ้นไปอยู่บนพื้นที่สูงชันก็เลยมีฉายาว่าเป็นนักปีนผามืออาชีพนี่แหละค่ะจัดอยู่ในวงเดียวกับแพะแล้วก็ละมั่งนั่นเองใครอยากจะไปเที่ยวชมความน่ารักของเจ้ากริพเพนนะคะแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่เลียงผาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ไปกันได้เลยที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ
ค่ะ นะคะกริพเพนก็เป็นเครื่องบินรบนะคะที่เราใช้ในการ
ครับ
ปกป้องอธิปไตยจากกัมพูชานั่นเองนะคะที่ซื้อมาจากสวีเดนช่วงนี้สถานการณ์ไทยกัมพูชากำลังแบบ
ร้อนแรง
ร้อนแรงเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนเป็นการหยิบยกเอามาตั้งเป็นชื่อให้กับเจ้าเลียงผานะคะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ